วันนี้มาติดตั้งเต็มระบบเลยนะครับ เปิดฝาท้ายผ่านรีโมทตัวนี้ นี่ อันนี้เป็นเปิดฝาท้าย อย่างที่ 2 ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับอันนี้จะเริ่มดังแล้วนะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เมื่อ มีปัญหาทางด้าน
อย่างที่ 3 ก็เป็นชุดปุ่มสตาร์ทรุ่นท็อปนะครับ เต็มระบบ สตาร์ทรีโมทนะครับ กดค้างไว้ 5 วินาที สวัสดีครับวันนี้นะครับลูกค้า Altis 2013 นะครับมาติดตั้งชุดเต็มระบบเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ เปิดฝาท้ายผ่านรีโมทตัวนี้ นี่ อันนี้เป็นเปิดฝาท้ายออโต้ผ่านรีโมทเลย อันนี้เป็นรีโมทของชุดปุ่มสตาร์ทนะฮะนี่มอเตอร์เราจะติดไว้ตำแหน่งนี้นะครับ เป็นมอเตอร์เอาไว้ดึงสลักในการปลดฝาท้ายนะฮะ นี่ ติดตั้งเดินสายไฟให้อย่างเรียบร้อยนะครับ อย่างที่ 2 ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ 4 จุดสีตรงรุ่นกับรถเลยเจาะให้เนียนๆครับ สวยๆ4จุด ติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวมา test ว่าใช้งานได้หรือเปล่า อย่างที่ 3 ก็เป็นชุดปุ่มสตาร์ทรุ่นท็อปนะครับ เต็มระบบพร้อมกันขโมยนะครับ ตัวนี้มาดูกันฟังก์ชันที่ได้สตาร์ทรีโมทนะครับ กดค้างไว้ 5 วินาที สตาร์ทเสร็จแล้วเนี่ยกดปลดล็อกทีนึงนะครับ เพื่อเข้ารถนะ อันนี้ใช้งานรถได้เลย นะครับเดี๋ยวนี้ลองมา test เซ็นเซอร์ถอยว่าใช้งานได้หรือเปล่า
สภาพภูมิอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงไปทำให้เกิดความ
เข้าเกียร์ถอยปุ๊บมันจะมีเสียงดังหนึ่งครั้งนะครับเพื่อเตือนว่าระบบทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ลองถอยไปดู
แล้งขาดน้ำเป็นจำนวนมากเนี่ย เกิดปัญหาวิกฤตภัย นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเมื่อ
อันนี้จะเริ่มดังแล้วนะ
มีปัญหาทางด้าน
อันนี้คือดัง
ความ
แรงสุดนะครับ
ขาดแคลนทางด้านพลังงานนะเห็นชัดเจน
เดี๋ยวไปดูข้างหลังว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ความชัดเจน
นี่ระยะประมาณนี้ครับอันนี้คือระยะที่เสียงแจ้งเตือนนะครับ ไม่ชนแน่นอน ตัวนี้เรา test ให้ว่าใช้งานได้อย่างดีนะครับ ไม่รวนไม่อะไร เราถึงส่งงานให้ลูกค้า โอเค มาดูปุ่มสตาร์ทต่อ ปุ่มสตาร์ทของเราดับเครื่องเนี่ย ดับกดตรงนี้ได้เลยนะครับ เวลาอยู่นอกรถกดได้ ก็รีโมทกดล็อกปลดล็อกได้ตลอดเวลานะครับ รุ่นนี้สุดท้ายเป็นฟังก์ชัน keyless เดินออกจากรถเดี๋ยวรถล็อกให้เองนะครับ อันนี้เดินออกเลย นี่รถล็อกแล้วนะครับ เดินเข้าปลดล็อกเอง นี่นะครับ ใช้งานได้เลยครับ ฟังก์ชันนี้ปิดได้นะครับ ใครที่ไม่ต้องการใช้ปิดได้เลย ปิดก็แค่กดนี้ เรียบร้อย ชุดนี้เต็มระบบได้ปุ่มสตาร์ทรุ่นท็อปนะครับ เปิดฝาท้ายผ่านรีโมทนะครับ ตัวที่เป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ 4 จุดสีตรงรุ่น มีให้เลือกแบบมีหน้าจอกับไม่มีหน้าจอ โอเค เรียบร้อยครับ ใครสนใจติดตั้งก็เข้ามาได้ที่หน้าร้าน PL MOTOR นะครับ อยู่ที่นครปฐมสาย 7 หรือสั่งไปติดตั้งเองก็มีจำหน่ายทาง Shopee Lazada ชื่อร้าน PL MOTOR เหมือนกันครับ ขอบคุณมากครับ